นวดคอระหงด้วย หก ท่าค่ะ วันนี้มาสอนเทคนิคการนวดคอระหงง่ายๆด้วยตนเองค่ะ เพียงแต่เรามีครีมนวดอกและนวดคอรายการนี้นะบีบใส่ฝ่ามือเข้าไปนะคะ ประมาณสักวงเหรียญห้าเหรียญสิบแล้ว warm ค่ะ warm ครีมในมือนะคะ warm จนสะใจเสร็จแล้วเกลี่ยทาบริเวณลำคอ ด้านหน้า ด้านหลัง ไหปลาร้านะคะ ให้ทั่วเลยนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อครีมเนี่ยทั้งแทรกซึมแล้วก็เคลือบคลุมอยู่ทั่วเพื่อรอรับการนวดบำบัดจากมือเราเอง ท่าที่หนึ่งค่ะ เรียกว่าท่า lift up ค่ะ ก็คือยกขึ้น เอามือนะคะ เป็นสี่นิ้วเราซ้ายขวา ไล่รีดรูปกันไปนะคะ ไล่ตามสไลด์ตามกันไปเหมือนลูกคลื่นนะคะ ที่ไล่ตามกันไปค่ะ ท่าที่สองค่ะ ลูบคอไปด้านหลังค่ะ คือท่าลูบดันคอไปด้านหลังนะคะ ท่าที่นวดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะแนบอนาโตมีให้ดู แล้วท่านจะพบว่า เอ้ย ทำไมถึงต้องนวดท่าแบบนี้ เพราะว่ากล้ามเนื้อแผงคอเนี่ยกว้างใหญ่นะคะ จับบริเวณคางลงมาถึงไหปลาร้าเลยนะคะ นะคะ จบท่าที่สองค่ะ เรามาเข้าสู่ท่าที่สามนะคะ อืม ใช้สองนิ้วค่ะ มาค่ะ แล้วเรามานวดกันค่ะ นวดกล้ามเนื้อคอค่ะ เบาๆนะคะ อันนี้จะไม่ได้กดแรงนะคะ วนเบาๆ คล้ายๆเหมือนเรานวดบริเวณใต้ตา ถ้าเวลาเรานวดหน้านะ น้ำ น้ำหนักจะเยอะกว่าใต้ตานิดหน่อย แล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะ กดจุดต่อมน้ำเหลืองบริเวณขอบกรามที่จะต่อไปทางติ่งหูสักเล็กน้อย นวดคลึงคลึงคลึง คลึงได้ทั้งแนวข้างลำคอนะคะ แล้วก็คลึงวนเบาๆนะคะ ไปที่บริเวณกระดูกไหปลาร้าค่ะ แล้วก็วนขึ้นวนขึ้น แล้วก็กดเบาๆนะคะ บริเวณ ขอบกรามนะคะ ปึ๊บนะคะ กดไปที่ขอบกรามเบาๆ ปึ๊บนะคะ ตรงนี้ อันนี้จะผ่อนคลายมากๆ เวลานวดเนี่ยเปิดเพลงเบาๆนะคะ คลอเพราะๆเลยนะคะ จะแบบเพิ่มความฟินเนี่ยกดตรงนี้ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ตรง ตรงหน้าหูค่อนทางติ่งหูเนี่ย เสร็จแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ พัก ลูบพักปลายประสาทด้วยท่า lift up ของเราอีกนิดหน่อยนะคะ อ่า จบท่าที่สาม ไปต่อท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่าที่สี่ อันนี้นวด กล้ามเนื้อนะคะ จับขอบล่างของไหปลาร้าอย่างจริงจัง เนี่ยค่ะ นวดนะคะ วนค่ะ วน ใช้สี่นิ้ววน วน เห็นไหมคะ วน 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 เสร็จแล้วพอนวดจบปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันจะมากดตรงกลาง หรือจะนวดพร้อมกันสองมืออย่างนี้เลยค่ะ วน เนี่ย วน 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 สัก สามสี่ ครั้งแล้วกดค่ะ วน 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 สามสี่ ครั้งแล้วกดค่ะ จากภาพ anatomy ที่อาจารย์แนบให้ดูคุณจะพบว่าจุดที่เราวนและนวดเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อนะคะอ่ะท่าที่ห้าค่ะท่านี้ก็คือแบบ แก้คอตึงลดคอใหญ่แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของไมเกรนได้เลยนะคะ ใช้มือซ้ายดึงคอด้านขวาใช้มือขวาเอื้อมไปดึงคอด้านซ้ายดึงกี่ครั้งก็ได้เอาที่คุณสบาย แล้วก็จบ ท่าค่ะปิดท้ายนะคะ เรามากดจุดกันค่ะ จุดกดจะมีตรงใต้หูนะคะอืมใต้หูแล้วก็มาที่ขอบกรามนะคะที่ที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่แล้วก็มาที่กลางลูกกระเดือกนะคะกดเบาๆนะคะนี่ค่ะกดไล่มากดไล่มาสักสามครั้งถึงห้าครั้งค่ะให้รู้สึกฟินสบายก็เป็นอัน เสร็จพิธียิ่งถ้าได้ครีมนวดดีๆ work